อีคิวซัง
กูลำบากหาคู่กันเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่แดงลำบากอะไรครับ
ลำบากหาคู่ครับแต่ว่า
หาคู่เหรอโอ้
น้ำหนักต่ำสุดอะไรได้
ที่ตกข้างล่าง
ห้า
น้ำหนักบ้านมันแห้ง
อื
ต่อยดีมากต่อยดีมาก
ม
เป็นพระเอกเลย
โอ้ยวันนี้
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผม
โอ้นี่บล็อกหมัดบล็อกอะไรได้ดีมากเลยอ่ะเออแตกยกไหนแตกไปแตกไปโดนแตก
แต่แต่ยกสอง
สองไม่บวก
ยกสองเหรออ๋อเออจังหวะบวกกันใช่ไหมแล้วคุมคุม
ครับใจร้อน
มานอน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 
คุมคุมสถานการณ์ได้ช่วงยกไหน
นอนไปคุยไปมา
อะไรครับ
คุมคุมสถานการณ์ได้อ่ะเดี๋ยวนอนนอนให้หัวคุมสถานการณ์
เอามานี่เอาหัวมานี่เอาหัวมานี่
คุมสถานการณ์ได้ช่วงยกไหนน้อง
เอาเอานวมออก
ก็
แดงนวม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 
ไปปลายยกสองครับเริ่มเห็นนะครับเริ่มเห็นพื้นที่แล้วครับ
เริ่มเริ่มเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม
เออ
โอ้โหเข่าทั้งเข่าทั้งอะไรนะเมื่อกี้นี่กรรมการกรรมการจับเลย
เอานอนมาเลย เอียงหน้าไปเอียงหน้าไป มันสูงไปมันสูงไปไว้
จังหวะเข้าไปแทงเข่าทั้งหมัดทั้งอะไรเข้าเครื่องเลย
เออ โอเคเอียงหน้าไปเอียงหน้าคุยกับนักข่าวนู้นเออ
โอ้โหนี่ฮะคุณหมอคณิตวงศ์สุรีนี่ท่านกำลังจะเย็บแผลแตกให้กับน้องนะครับอีคิว
ฉีดยาชาไหมหมอ
ไม่ฉีดไม่ฉีด
ซัง
อุ้ยเจ็บด้วย
โอ้ยหนึ่งมันยังไม่ฉีดเลย
แต่ว่าผมที่สอง
เคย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 แตกไหม
เคยครับ
เคยเคยแตกเคยแตกมาใช่ไหม
อ๋อคุณเป็นแชมป์เลยเป็นแชมป์นี่
เออพิกัดโชคดีที่สุดสุดพิกัดไหนอีคิวซัง
ก็ร้อยห้าได้ครับ
ร้อยห้าพี่แดงบอกว่าหา
อันนี้มันใหญ่ไปปะ
พี่แดงบอกว่าหาคู่ชกยากมากเลยร้อยห้านี่โอ้โหแต่ไปเจอไปเจอใครล่ะทีเนี้ยพี่แดงฮะ
ก็ต้องก็ต้องดูนะครับว่าในศึกจะมีใครชกกับเขาหรือเปล่าแล้วก็
ดูแล้ว มีไหม ครับผมอืม
โอ้ยเอาความเป็นเกียรติเพชรเลย
ข้ามศึกข้ามศึกก็ยินดีชกทุกศึกนะเออก็บอกบอกก่อนนะครับที่
อ่าพิกัด ครับผม
วงการมวยเดินไม่ได้อะเราก็เราก็อยากทำอยู่แล้วนะ
อ่า ครับครับ
ถ้าติดต่อไปทางคุณสมานคุณเมตตาได้เลย
อ่า ครับผม
นะว่าอาจจะเอาเข้าไปชกกับใคร
อ่า พร้อมพร้อมพร้อมข้ามศึกนะ
พร้อมพร้อมข้ามศึกเลย
ครับผมครับผม
ต้องไปช่องห้าทำเรตติ้งเลย
อ่ะ นี่คือสั่งเอาพร้อมข้ามศึกไหม
ครับก็ถ้ามันไม่มีโต๊ะต่อยจริงๆก็ต้องข้ามครับ
พร้อม ก็ต้องข้ามนะพิกัดพิกัดร้อยดีที่สุดพิกัดดีที่สุดก็คือ
งั้น งั้นอยู่ไม่ได้ครับ ครับร้อยห้าปอนด์ครับ
ร้อยห้าปอนด์มีมีแชมป์ยังเนี่ยมีแชมป์ยัง
มีครับ มีร้อยห้าปอนด์ครับ
เอ่อแชมป์แชมป์ของประเทศไทย
ประเทศไทยประเทศไทย
ครับแชมป์ประเทศไทยครับ
ร้อยห้าปอนด์อ๋อนี่ฮะโอ้โหสุดยอดเลยกับกำลังเอ่ออาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับ ยังไม่ทราบเลยครับ
จะมีแน่นอนเนาะ
ไม่สัมภาษณ์ไอ้กุ้งไม่ไอ้กุ้งไม่สัมภาษณ์สัมภาษณ์แต่นักมวยแม่งคิ้วมึงเลยไม่ต้องสัมภาษณ์มึงแล้ว
อ่ะ เอาบอกบอกเอาบอกเพื่อนเมื่อหน่อยเอาวันนี้ทำดีที่สุดเอา
อ้าวหันมาหันหันหันไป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 เออ
อ่ะ เอาละครับ
โอเควะโอ้ย
เอาละครับผมเอาฝากเพื่อนมวยติดตาม
หันไปหันไป
ครับผม
หน่อย
ครับก็
มาที่ดูซังครับ
ฝากติดตามผลงานผมเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้มันดีที่สุดครับ
เออ เอาละครับผมนี่ฮะโอ้
เจอใครนะในวันหน้าเลย
ย